มาแล้วนะครับขบวน รถเร็วนะครับที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทาง สุไหงโกลกนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านกล้วยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าสองศูนย์นะครับ วันนี้พอขอรอฟ้าห่วงทางสะดวกเองเลยนะครับวันนี้ Hitachi สี่ห้าสองศูนย์นะครับทำขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ขบวนยาวเลยนะครับ พ่วงตู้นอนปรับอากาศชั้นสองมาห้าคันนะครับห้อยท้ายมานะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผ่านสถานีบ้านกล้วยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ